สวัสดีค่ะ ครูนุ้ยอยากสอนวันนี้นะคะ เรามาเจอกันในเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ก็เหมือนกับจำนวนเต็มทั่วไปค่ะนักเรียน เมื่อมีเศษส่วนหลายจำนวน เมื่อเราอยากรู้ว่าอันไหนมากกว่าอันไหนน้อยกว่า เราก็ต้องเอาเขามาเปรียบเทียบกัน ซึ่งหลักในการเปรียบเทียบเศษส่วนเราจะแบ่งออกเป็นสองอย่างด้วยกันค่ะ อันอันแรกคือเปรียบเทียบเศษส่วนที่ส่วนเท่ากันแล้ว อ่า ส่วนเท่ากันแล้ว เช่น สี่ส่วนเก้ากับแปดส่วนเก้าเท่ากันแล้วนี่ไงส่วนเท่ากันแล้ว เราสามารถเปรียบเทียบที่เศษได้เลยสี่กับแปดค่ะสี่น้อยกว่าแปดดังนั้นสี่ส่วนเก้าน้อยกว่าแปดส่วนเก้าค่ะ ต่อไปสามส่วนหกกับเจ็ดส่วนหกค่ะหกเท่ากันหรือยังหกเท่ากันแล้วใช่ไหมเท่ากันแล้วเปรียบเทียบเศษได้เลยค่ะสามน้อยกว่าเจ็ดเพราะฉะนั้นสามส่วนหกน้อยกว่าเจ็ดส่วนหกค่ะง่ายๆเนาะไม่ยากเนาะอ้าวต่อไปแปดส่วนสิบกับห้าส่วนสิบค่ะส่วนเป็นจำนวนที่เท่ากันแล้วคือสิบค่ะเราเปรียบเทียบเศษได้เลยเพราะว่าแปดมันมากกว่าห้าก็คือแปดส่วนสิบมากกว่าห้าส่วนสิบนั่นเองและข้อสุดท้ายนักเรียนคิดว่ามันมากกว่าหรือน้อยกว่าคะหกส่วนสิบสองน้อยกว่าใช่ไหมคะสิบเอ็ดส่วนสิบสองเพราะว่าอะไรนี่ไงหกไงหกน้อยกว่าสิบเอ็ดนี่ไงคะเปรียบเทียบได้เลยอ่ะกรณีแรกคือส่วนเท่ากันแล้วนะคะกรณีที่สองคือส่วนไม่เท่ากันเราจะทำการเปรียบเทียบเศษส่วนโดยการนำการทำส่วนให้เท่ากันการทำส่วนให้เท่ากันเราจะรู้ได้ยังไงว่าจุดไหนที่ส่วนมันจะเท่ากันอ่านักเรียนจะเดาขึ้นมาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะว่าเออน่าจะเป็นสิบห้านะน่าจะเป็นยี่สิบนะน่าจะเป็นสามสิบนะเดาไม่ได้เลยนะคะหลักการคือนำส่วนไปหาครนค่ะครนเรียนมาแล้วใช่ไหมคะคือคูณร่วมน้อยใช่ไหมอ่ะมาดูกันจำได้ไหมวิธีการหาทำยังไงอ่ะมาดูค่ะการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ส่วนไม่เท่ากันขั้นตอนที่หนึ่งค่ะคือหานำหาครนของส่วนค่ะส่วนในที่นี้คือเลขอะไรคะสี่และหกใช่ไหมนำสี่และหกมาหาครนอ่ะใช้วิธีที่นักเรียนค่อนข้างจะเข้าใจคือการแยกตัวประกอบนั่นเองนะคะสี่เกิดจากสองคูณสองเป็นสี่ใช่ไหมคะหกเกิดจากสองคูณสามเป็นหกอ้าวครนเอาตัวที่เหมือนกันมาหนึ่งตัวไม่เหมือนก็เอาดังนั้นครนเท่ากับสองคูณสองและคูณสามตัวอย่างแรกครูโยงให้ดูก่อนเนาะเพื่อความเข้าใจที่ไม่ซับซ้อนเออได้เท่าไหร่ล่ะคูณสิ สองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสามเป็นสิบสองค่ะ เราจะทำส่วนให้เท่ากันคือเท่ากับสิบสองค่าของคอรนออ้าวข้อสองทำส่วนให้เท่ากัน เท่ากันตัวหนังสือสวยมาก อ่ะ มาดูค่ะ สองส่วนสี่ทำส่วนให้เท่ากันเราจะยึดที่ concept ของส่วนนะคะ เศษเราไม่ยุ่งนะ อ่ะ มาดูค่ะ ในส่วนของส่วนนะคะ ส่วนนะคะสี่ค่ะ กับหกค่ะสี่คูณอะไรได้ คอรนอคอรนอในที่นี้คือสิบสอง สี่คูณสามได้สิบสองเมื่อนำสามมาคูณส่วนก็ต้องนำสามไปคูณเศษเพื่อให้เศษส่วนมันยังเป็นเศษส่วนตัวเดิมแต่มีค่าเพิ่มขึ้นแค่นั้นต้องเพิ่มตามสัดส่วนนะคะจะเพิ่มแค่เศษก็ไม่ได้จะเพิ่มแค่ส่วนก็ไม่ได้ต้องเพิ่มเข้าไปพร้อมๆกันคือเพิ่มทั้งเศษและส่วนนะคะอ่ะต่อไปหกคูณอะไรได้สิบสองคะหกคูณสองได้สิบสองใช่ไหมคะอ่าต่อไปค่ะคูณกันออกมาแล้วสองคูณสามได้หก สี่คูณสามได้สิบสองและสาม สองเป็นหก หกคูณสองได้สิบสองอ้าวทำไมเท่ากันล่ะอ๋อใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตโยงให้ดูเนาะเพื่อความเข้าใจ อันนี้มาจากตรงนี้ อันนี้คือตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือตรงนี้ และอันนี้ก็คือตรงนี้ อ้าว ข้อสามค่ะ ทำการเปรียบเทียบเลย อ่า ข้อสามค่ะ เปรียบเทียบค่ะ เปรียบเทียบกลับไปที่โจทย์นะคะ เวลาตอบต้องตอบที่โจทย์นะคะ ก็คือสองส่วนสี่มันเป็นยังไงกับสามส่วนหกคะ มันเท่ากันใช่ไหม เพราะว่าเมื่อส่วนเท่ากันแล้วเราจะไปทำการเปรียบเทียบที่ตัวเศษนะคะ ส่วนเท่ากันแล้วมาดูที่เศษค่ะหกกับหกเท่ากัน อ้าวครูใส่เครื่องหมายเท่ากับ ตอบได้เลยเนาะ ตอบได้เลย ข้อนี้คำตอบคือเท่ากับนะคะ มีอยู่สาม step ด้วยกัน คือหนึ่งหาคอรนอของส่วน สองทำส่วนให้เท่ากันก็คือเท่ากับคอรนอนั่นเอง และเมื่อได้ส่วนเท่ากันแล้ว เอาเศษมาเปรียบเทียบกัน อ่า เปรียบเทียบเศษนะคะ ขออนุญาตเติม อ่ะ ตัวอย่างแรกผ่านไปค่ะ คำตอบคือสองส่วนสี่เท่ากับสามส่วนหกค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สองค่ะ สิบสองส่วนสิบห้ากับสิบสามส่วนยี่สิบครูเดาเอาได้ไหมว่าคอรนอเท่าไหร่ เดาไม่ได้นะ ไม่ได้ขั้นเทพนะ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ หาคอรนอของ ส่วนในที่นี้คือ สิบห้า และ ยี่สิบ ครูขอใช้วิธีการหารแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวทำหลายๆวิธีเพื่อความเข้าใจของหลายๆคน บางคนสะดวกการแยกตัวประกอบ บางคนสะดวกการหาร อ่านักเรียนสะดวกแบบไหนก็ดูตามตัวอย่างนั้นไปเนาะ อ่ะ ครูตั้งหารสั้นนะคะ สิบห้า กับ ยี่สิบ เอาจำนวนเฉพาะจำนวนไหนมาหารดีคะ เอาห้าเนาะ ถ้าท่องสูตรคูณได้ก็จะมองภาพออกว่า ห้า สามารถหาร สิบห้า และ ยี่สิบ ได้ลงตัว ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ หารต่อไหมอะ หารต่อไหม หารต่อก็ได้ ไม่หารต่อก็ได้ แล้วแต่ แต่ในที่นี้ครูขออนุญาตไม่หารต่อเนาะ เพราะว่ามันหารได้แค่ตัวเดียว ขี้เกียจหาร เอา ดังนั้น คอรนอเท่ากับเท่าไหร่คะ ห้าคูณสามคูณสี่ ขออนุญาตคูณตัวที่มันง่ายนะ ห้า สี่ ยี่สิบ สอง สาม เป็นหก ดังนั้น คอรนอเท่ากับ หกสิบ ค่ะ ครูจะมาทำให้ส่วนเท่ากับ คอรนอคือเท่ากับ หกสิบ นั่นเองค่ะ อ้าว ทำส่วนให้เท่ากัน ในวงเล็บคือ คอรนอโอ๊ย ตัวหนังสืออ่านง่ายไหมเนี่ย อ้าว สิบสอง ส่วน สิบห้า และ สิบสาม ส่วน ยี่สิบ สิบห้า คูณอะไรได้ หกสิบ คะ และ ยี่สิบ คูณอะไรได้ หกสิบ คะ อ่า คูณอะไรเอ่ย คูณ เอ้า สับสน คูณสี่ข้างล่างก็ต้องคูณสี่ข้างบน สอง คูณอะไรคะ สาม ใช่ไหม อ่า สิบสอง สี่เป็น สี่สิบแปด ส่วนด้วย สิบห้า สี่เป็น หกสิบ และ สิบสาม คูณสาม สาม สาม เก้า สาม หนึ่ง เป็น สาม ส่วนด้วย หกสิบ งงไหม อันไหนมาจากตรงไหน ไม่น่าจะงงอะเนาะ ก็แค่ยกเศษส่วนลงมา คูณเสร็จก็ยกลงมา อ้าว ข้อสามค่ะ ทำการเปรียบเทียบ นะ เขียนไป เศษค่ะ สี่สิบแปด มันเป็นยังไงคะ มากกว่า สามสิบเก้า เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า สี่สิบแปด ส่วน หกสิบ มากกว่า สามสิบเก้า ส่วน หกสิบ เวลาตอบค่ะ ตอบกลับไปที่โจทย์นะคะ สิบสอง ส่วน สิบห้า มากกว่า สิบสาม ส่วน ยี่สิบ ง่ายไหม ง่ายอีกแล้วเนาะ ไม่ยาก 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 ถ้าทำไปด้วยกันทุกอย่างไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแต่เป็นเรื่องของความเข้าใจนะคะ ครูบอกแล้ว ทุกอย่างเป็นเรื่องของความเข้าใจไม่ใช่เรื่องยากอะเนาะ อ่ะ มาดูต่อค่ะ มีกี่ตัวอย่าง อ่ามีสามตัวอย่าง อ่าตัวอย่างที่สามค่ะเจ็ดส่วนเก้ากับ สิบสองส่วนสิบห้ามาดูกันค่ะ สเต็ปแรกเลยคือ หา คอรอนอ ของส่วน ส่วนคือเก้ากับสิบห้าอ่ะกลับมาที่วิธีการแยกตัวประกอบค่ะ เก้าเกิดจากสามคูณสาม สิบห้าเกิดจาก สามคูณห้านะคะอ่ะตัวเหมือนกันเอามาหนึ่งมีตัวไหนเหมือนกันสามเหมือนกันตัวไม่เหมือนกันก็เอามา เท่ากับสามคูณสามแล้วก็คูณ ห้า สาม สาม เก้า เก้า ห้า สี่สิบห้านั่นเองนะคะ อ้าวข้อสองค่ะ ข้อสองทำอะไร ทำส่วนให้ เท่ากันในวงเล็บคือเท่ากับคอรอนอนะจะไปเท่ากับ ตัวที่ไม่ใช่คอรนอไม่ได้นะเพราะว่ามันจะไม่เท่ากันอ่ะมาดูค่ะเจ็ดส่วนเก้า คูณอะไรอ่ะกับสิบสองส่วนห้า เจ็ดคูณเก้าคูณอะไรได้สี่สิบห้า เก้าคูณห้าเนาะเก้าห้าสี่สิบห้าถ้าท่องสูตรคูณได้ สิบห้าคูณอะไรคะคูณสามใช่ไหม อ่ะเจ็ดห้าสามสิบห้าส่วนสี่สิบห้าและสิบสอง สามเป็นสามสิบหกส่วนด้วย สี่สิบห้าขั้นตอนที่สามค่ะทำการ เปรียบ เทียบเศษนะคะ เพราะส่วนเท่ากันอยู่แล้วเนาะ อ่าสามสิบห้าส่วนสี่สิบห้ามันเป็นยังไงคะ น้อยกว่าสามสิบหกส่วนสี่สิบห้าใช่ไหม ขั้นตอนนี้เปรียบเทียบเศษนะคะ แล้วสรุปได้เลยอ่ะมาตอบกันดีกว่าตอบเท่าไหร่คะ ครูบอกแล้วว่าเวลาตอบต้องเชื่อมโยงไปที่โจทย์ค่ะ เจ็ดส่วนเก้าน้อยกว่าสิบสองส่วน สิบห้าใช่ไหมคะ อ่าใช่แล้วทีนี้ เหมือนเดิมเลยฝาก ไปคิดหนึ่งข้อเพื่อ ชิงรางวัลนะคะใครทำได้ถ่ายรูปส่งมาในคอมเมนต์แรกนะคะคุณครูให้รางวัลไปเลย ใครเป็นคอมเมนต์แรก ให้ไปเลยค่ะรางวัลพรุ่งนี้เจอกัน ใครที่ตอบคอมเมนต์ไปแล้วคุณครูไม่เจอก็สามารถทวงถามได้นะคะในห้องเรียนเนาะอ่ะมาดูค่ะ การบ้านคือจง เปรียบ เทียบ เศษ ส่วน อ้าว เก้าส่วนสิบห้ากับ อะไรดีนะ เจ็ดส่วน สามสิบค่ะ เปรียบเทียบมาค่ะ ได้เท่าไหร่ส่งคำตอบมาเลย รับรางวัล เออ รับรางวัลได้เลยพรุ่งนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ อยากสูงต้องเขย่ง อยากเก่งต้องขยันวันนี้ พอแค่นี้ สวัสดีค่ะ